จริงๆก็ถ่ายตรงนี้ได้เลยนะมันมีป้ายอยู่เนี่ย ถ่ายตรงนี้เลย ไม่โดนฝนอ่ะ ไม่รู้ตั้งแถวตรงไหนก็ได้จัดการเลย
ต่อแถวกันนะคะ ขอต่อแถว ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะเนื่องจากในสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะที่ สมเด็จพระพันปีอย่างเนี้ยอาจจะแบบทำให้แบบประชาชนนะคะเกิดความแบบโศกเศร้าเสียใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้อาจารย์เบียร์แนะนำการใช้ชีวิตด้วยกับความอยู่กับความเสียใจเหตุการณ์เนี้ยให้แบบใช้ชีวิตในประจำวันต่อได้อย่างเงี้ยค่ะปลอบประโลมจิตใจให้คนใช้ชีวิตใน
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ที่คุณแม่บอกเอาไว้
1 2 3 4ก็ในช่วงเวลาที่ ประชาชนชาวไทยของเรามีเวลาโศกเศร้าของการสูญเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองคือพระพันปีหลวงเนาะที่เป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรชาวไทยของเราทุกคนในเวลานี้ก็หลายคนมีความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็กิจกรรมหลายอย่างนะบางคนก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับยุคสมัยปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับเวลาแห่งการไว้ทุกข์หรือไว้อะไรในเวลานี้ก็จะขอฝากให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตไม่ว่าอะไรจะล่วงไปทุกอย่างมาเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้นไม่ว่าจะสูงสักขนาดไหนสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเดินสู่ความตายทุกคนจะเดินสู่พัดภาพผิดหวังจากของอันเป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นราชามหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาคนยากจนยากไร้สุดท้ายจะเดินสู่ความเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลในเวลานี้พวกเราทุกคนก็อยู่ในช่วงของการไว้อาลัยแล้วก็หลายคนก็ให้กำลังใจกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราและหลายคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะเราสูญเสียกับบุคคลที่รักเพราะว่าเราสูญเสียแม่ของแผ่นดินแท้จริงในยุคนี้เนาะก็ขอให้เราใช้ชีวิตต่อทุกคนต้องมีสติสัมปชัญญะสิ่งที่ดีที่สุดที่เราพึงกระทำคือการทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้เกิดความสุจริตในปัจจุบันขอให้กำลังใจใช้ธรรมะเป็นตัวเยียวยาจิตใจในปัจจุบันจะทำกิจการงานหน้าที่ใดก็ขอให้ทำกิจหน้าที่การงานของตนอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนต่อผู้อื่นใครจะมีความเคารพใครจะมีความไม่เคารพก็ขอให้แสดงความเคารพของเขาเรียกว่า ให้เกียรติให้สิทธิ์แก่บุคคลอื่นเขาไม่ต้องไปด่าทอต่อว่ากันเพราะอาจารย์หลายคนก็เห็นมีการกระทบกระทั่งกันว่าคนนี้ทำถูกต้องไม่เหมาะสมเหมาะสมขอให้เป็นความคิดพิจารณาของแต่ละบุคคลให้เขามีวิจารณญาณในการตัดสินใจในการไว้ทุกข์ไว้อะไรที่ตัวเขาเองแล้วเราถ้าเราอยากไว้ทุกข์เราไว้ทุกข์ของเราให้เต็มที่เลยแสดงออกแล้วเมื่อคนเห็นการแสดงออกของเราคนอื่นจะอยากปฏิบัติตามการแสดงออกของเราเองอย่ายัดเยียดการแสดงออกให้ใครอย่ายัดเยียดความไว้อะไรกับใครขอให้กลับมาไม่งั้นมันจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งอันอาจารย์เองก็เสียใจหลายคนก็เสียใจแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครให้เขาทำตามความพอใจของใครแต่ใครรู้สึกว่าเรารัก เราเทิดทูนสถาบันเราก็สามารถช่วยกันในการไว้ทุกข์ไว้อาลัยได้ซึ่งอาจารย์เองก็ไว้ทุกข์ไว้อาลัยเหมือนกันเพราะนั้นสุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนก็ต้องมีสติสัมปชัญญะดำเนินในการใช้ชีวิตต่อไปแต่ขอให้สำรวมระวังมากขึ้นระมัดระวังในการพูดการจาระมัดระวังในการสวมใส่ระมัดระวังในการทำกิจกรรมสนุกสนานที่มันมากเกินไปมันก็อาจจะกระทบกระเทือนกับจิตใจสำหรับบางคนถ้าใครมีเมตตาได้ก็มีเมตตางดอะไรได้ก็งดหรือปรับเปลี่ยนให้มันเกิดขึ้นกับสังคมว่าเราปรับเปลี่ยนให้มันเบาลงซอฟลงถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าทำไม่ได้มันรู้สึกมันขัดแย้งมันขัดขวางอะไรก็อันนั้นก็ให้เราพิจารณาตัวเราเองไปเพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตในสังคมต่อไปหวังว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้พวกเราชาวไทยกลับมาสมัครสมานสามัคคีร่วมกันในหมู่คณะเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำต่อไปนับจากวันนี้เป็นต้นไปก็ขออนุโมทนาทุกคนด้วย สาธุจ้าสาธุ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คนเยอะนะฮะวันนี้คนเยอะนะครับวันนี้ สวัสดีครับ ภาพเสียงคมชัดไหมเอ่ย สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะอาจารย์พี่มาลีสวัสดีครับ289เพิ่งเข้ามาที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับผม สมุทรปราการ
มันเห็นแค่ตรงอาจารย์จริงมันไม่เห็นอย่างเงี้ยมันปัดไปจับ ตั้ง
ก็นะครับพี่ขออนุญาต สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดปัดสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่มนทิชา สนใจสั่งซื้อติดต่อให้โอเคบอสครับโอเค มิจฉาชีพแน่นอนนะวันนี้ แอดรับกาแฟยังครับ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้รับเลยพี่ สวัสดีครับพี่ปูจ๋าสวัสดีครับพี่นิดสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนสวัสดีทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้า TikTok นะฮะทุกช่องทางเลยนะครับผมสวัสดีครับ นะครับ วันนี้มาครึ้มเลยนะครับมาครึ้มแอดแหลมเป็นไงบ้างพี่เนทอ๋อแหลมก็คือยังต้องทำรักษาตัวฮะกายภาพอยู่นะครับผม แต่ว่าเร็วๆนี้ได้เจอนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะขอบคุณที่เป็นห่วงเพื่อนแหลมด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากเลยนะครับ
แอบไปอยู่ข้างหลังเขา
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขยับไปตรงนี้อีกหน่อยดีกว่าพี่เบน
ใช่
โอเค
แต่ไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวกลับแล้วครับเดี๋ยวกลับแล้วครับนะฮะมาไม่ทันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็กลับเลย พี่หมีบางอาจารย์ไม่เป็นไรครับให้เราดูแค่บรรยากาศพอนะฮะ คิดถึงเสียงแหลมจ้าพี่ย่าจีจี้นะฮะรอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวได้ฟังนะฮะ เป็นกำลังใจให้น้องแหลมค่ะน้องแหลมเป็นไรครับไม่สบายครับปวดหลังนะฮะออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ไมเกรนนะครับกายภาพด้วยเหรอ ขอให้หายไวครับผมใช่ครับออฟฟิศซินโดรมครับ กำลังต้องกายภาพนะไปวันเว้นวันนะครับผม ฝนตกไหมเริ่มตกแล้วครับอาจจะมีลงเม็ดนิดหน่อย ครับ ยังไม่เลิกงานเลยไปทันไปไม่ทันใช่ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้มีโอกาสหน้าค่อยมานะ วันนี้แถวไม่ค่อยเยอะมากนะนี่ เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ
ไม่เห็น
นั่นแหละไม่สบายจ้า ใช่ ข้างนี้เลยพี่ สวัสดีจ้า แข็งแรง นั่นแหละแบกของหนักใช่ครับแบกของหนักด้วยแล้วก็สะสมจาก ตอนที่ทำงานก่อนมาเจออาจารย์นะฮะก็คืออาจจะสะสมมานานด้วยอะไรด้วยนะฮะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดปัดดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับผม เอาชุดบ้านเพียรจะขาด เอาชุดบ้านเพียรจะขาดไหมว่าพูดจาไม่พอนะครับปิดกั้นไปก่อนนะจ๊ะ ไปพูดให้เพราะๆก่อนนะค่อยกลับมาใหม่นะจ๊ะ นะฮะ เสียดาย จังทำงานไม่ได้ไปเจอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าได้เจออีกนะอีกยาวนานเลยฮะเดี๋ยวได้เจออาจารย์อีกยาวนานเลยนะฮะ สงสารแหลมถ้าจำไม่ผิดเป็นลิขิตดวงด้วยไหมเอ๊ะไม่มั่นใจนะฮะไม่มั่นใจ ครับผม ช่องผมก็เมื่อกี้โดนเตือนอะไรไม่สักอย่างนะฮะคนหายเลยนะ <laughs> มัน ไม่เป็นไรนะครับ เราดูช่องอาจารย์ไป แล้วแหละเมื่อไหร่จะมาช่วยอาจารย์ไม่มั่นใจเลยครับน่าจะประมาณเดือนหน้าฮะเดี๋ยวก็มาช่วยแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะไปฟังอาจารย์ที่เซ็นเตอร์มาโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับพี่มาเลยครับพี่จูมาเลยพี่จูมาเลยนะฮะพี่รัฐสวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวได้จังไม่ได้มาโอเคพี่ผ้าไทยงามสวัสดีครับ ใช่แอดแหลมอ้าวขอให้แอดแหลมหายไวๆครับอนุโมทนาสาธุใครเจออาจารย์แล้ววันนี้ได้ถ่ายรูปกับอาจารย์แล้วได้เจออาจารย์แล้วใช่ไหม แอดแหลมหายไวๆผู้คนใกล้หมดแล้ว อาจารย์น่าจะไลฟ์ต่อในรถในเกวียน โอ้จริงเหรอ ช่องแดงหมุนเหรอเอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมหมุนน่ะ ทำไมช่องแดงหมุน เกิดจากอะไร ขอบคุณมากครับที่บอกแอดปัดหายไปไวแอดปัด แอดแหลมแอดปัดอะไรล่ะ แอดแหลมนะแอดปัดยังยืนอยู่นี่นะจ๊ะ
อาจารย์จะกลับไปด้วยกันหรือว่าจะแวะที่ร้านก่อน
ไม่มั่นใจครับต้องให้อาจารย์ แจ้งอีกทีหนึ่งผมไม่มั่นใจ ฟังจ้ะ
ไม่ไป พาน้องไปตรงนู้นให้น้องเสื้อส้ม
ใครอ่ะ อ๋อโอเคโอเคบอกเขาเลยก็ได้ครับว่าอาจารย์กลับเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณที่แชร์ด้วยนะฮะขอบคุณพลังแชร์นะฮะแอดปัดไม่ได้ป่วย <laughs> ใช่พี่หนูนาแอดปัดไม่ได้ป่วย เย็นนี้อาจารย์ขายของไหมน่าจะขายครับผมนะฮะน่าจะไม่พลาดนะฮะน่าจะขายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ สวัสดีช่องผมด้วยช่องผมซึ่งตอนนี้ นะฮะคนหายไปแล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าโดนเตือนอะไรสักอย่างนะฮะหายไปแล้ว ไม่เป็นไร นะฮะ เราก็ไลฟ์อาจารย์เผื่อบางทีช่อง จะอาจารย์สัญญาณไม่ดีปุ๊บยังพอมามีแบบดูช่องผมได้เนาะเผื่อบ้านแดงบ้านฟ้าสัญญาณไม่ดีดูไม่ได้มีปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆก็ยังสามารถไปดูช่องแอดมินคนอื่นได้นะไม่ว่าจะเป็นช่องผมช่องพี่เบนช่องใครก็แล้วแต่ที่ไลฟ์นะก็ไปดูได้นะครับ ติดตามกันได้ติดตามกันไว้นะติดตามกันไว้บางที แอดมินทุกคนไลฟ์ช่องพี่หนึ่งอย่างเงี้ยนะสับเปลืออย่างเงี้ย ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่อาจารย์อร่อยขอบคุณมากครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ไปหาคุณกันวันไหนครับ กำลังหาวันอยู่ฮะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแจ้งอีกที รถจอดอยู่ ตึกข้างในตึก
ที่ใต้ตึกหรือว่า
ได้
หรือที่โลกที่แจ้ง
มันต้องลงบันไดไปผมเรียกชั้นล่างแล้วปะใต้ตึกปะ หลังห้างอ่ะจำได้ว่าคุณรู้แค่ว่าหลังห้าง
หลังห้าง หลังห้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เห็นช่องแอดปัดเตือนเลยค่ะโอ้ น่าจะเกี่ยวกับสัญญาณหรือเปล่าโอเคอาจารย์เสร็จแล้ว อาจารย์ไลฟ์ต่อบนรถ เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ต่อบนรถจ้าทุกคนเตรียมตัวเด้อ ไหนอยู่ไหนครับยังไม่ได้ปะ
คุณโทรไปประทับตา อาจารย์ไปไหน
พี่ถือแป๊บนึงพี่
น่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาทุกอย่าง เดินดีๆ
เป็นวิดีโอกินได้เลยค่ะ
ให้3 วินะครับ 1 2 3ครับผมเรียบร้อยครับ
ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันตุ๋ยหรือกันต่อจ้าทุกคน ถ้าได้ยินอะไรหอบนิดนึงก็อย่าว่านะฮะ